สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ข้อที่ 11.1 กันนะครับ ร้านขายของรันและร้านขายของคมนะครับ ร้านของรันและร้านของคมนะครับ ขายเก้าอี้ราคาตัวละ 500 บาทนะครับ ร้านของรันขายได้เงิน 120,000 บาท ร้านของคมขายได้เงิน 55,000 บาทนะครับ ร้านของรันขายเก้าอี้ได้มากกว่าร้านของคมกี่ตัวนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นบวกลบคูณหารจำนวนนับธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยครับอ่ะหาเก้าอี้ของร้านของรันกับร้านของคมแต่ละร้านเลยครับนะครับ ร้านของรันนะครับ ร้านของรันนะครับ ขายได้เท่าไหร่ครับ ขายได้ 120,000 บาทใช่ไหมครับ ขายเก้าอี้ตัวละเท่าไหร่ครับ 500 จะหาจำนวนตัวทำยังไงครับ ก็หารด้วย 500 นั่นเองนะครับเดี๋ยวนะครับ หารด้วย 500 พี่ก็จะเขียนแบบนี้นะครับต่อไปครับ ร้านของอะไรครับ ร้านของคมนั่นเองนะครับ ขายได้เงินกี่บาทครับ 55,000 บาทนะครับ หาราคาหาจำนวนตัวก็หารด้วย 500 เหมือนกันนั่นเองนะครับ100ตัด100 100ตัด100เหลือ 1,200 หาร 5 5 1 5 5 เท่าไหร่ครับ 5 2 10 เหลือเศษ 4 5 4 20 นั่นเองนะครับ แล้วก็ 5 หาร 0 ได้ 0 นะครับเดี๋ยวนะ0ตัด0นะครับ0 2ตัวตัด0 2ตัวนะครับเอาสีแดงตัด0 2ตัวตัด0 2ตัวนะครับเอาสีแดงตัดนะครับ เหลือสีน้ำเงินนะครับ ก็คือเอา5หาร 1,200 นั่นเองนะครับ5 1 5 5 4 2 5 2 10 5 2 10 นะครับ10 12ลบ10เหลือ2นะครับ5 4 25หาร0ได้0นะครับได้กี่ตัวครับ240 ตัวนั่นเองนะครับร้านของรันนะครับ ต่อไปร้านของคมนะครับ5 1 5 5 1 5 5 1 5นะครับ5 1 5 5 1 5หาร0 1ร้านของคมขายได้กี่ตัวครับ110 ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าร้านของรันนะครับ ขายเก้าอี้ได้มากกว่าร้านของคมกี่ตัวก็จับลบกันธรรมดาครับ ลบกันเลยครับได้กี่ตัวนั่นเองครับ0ลบ0เหลือ0 4ลบ1เหลือ3 2ลบ1 1ตอบเท่าไหร่ครับ130 ตัวนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบนะครับ บวกลบคูณหารธรรมดานะครับ